สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หายจากจอแก้วไป เจ็ด ปี เตรียมกลับเข้าวงการอีกครั้ง คู่รักคัมแบควงการบันเทิง หลังหายจากจอแก้วไป เจ็ด ปี ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายๆคนต่างก็รู้จักและชื่นชอบ ทั้งยังน่ารักและมีโมเมนต์หวานให้เห็นเรื่อยๆ แม้จะลูกสามแล้วก็ตาม ระหว่างฮาน่าทัศนาวลัยจักรพงศ์และฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์ บอกเลยว่าคู่นี้มีแต่คนอิจฉา เพราะสวยหล่อทั้งคู่ ลูกๆก็หน้าตาดี ดี เอ็น เอ เป๊ะเวอร์กันทั้งบ้าน แต่เราก็ไม่ค่อยได้เห็นผลงานของพวกเขาเท่าไหร่ ล่าสุดมีข่าวดีที่ทั้งคู่คัมแบ็กวงการบันเทิง เนื่องจากลูกๆก็โตกันหมดแล้ว สาวฮาน่าซึ่งที่หยุดรับงานละครมา เจ็ด ปี ก็เริ่มคิดถึงบรรยากาศกองถ่าย บอกว่าที่ผ่านมาก็อยู่บ้านเฉยๆ นั่งรอลูกกลับบ้าน ลูกไปเรียน ก็คิดถึงการทำงาน ตอนนี้ก็กลับมารับงานแล้ว และจ้างได้หมดเลย สามีก็กลับมารับงานมากขึ้น จากปกติสามีจะไม่ค่อยยอมออกจากบ้าน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ไวรัลฟีดโปร ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ